ในการ์ดแต่งงานจำเป็นต้องใส่ชื่อผู้ใหญ่ไหม ไม่ใส่ได้หรือเปล่า แต่งงานแล้วต้องจดทะเบียนสมรสไหม แล้วจดก่อนแต่งได้ไหม LGBTQ+ ใส่ข้อความหลังการ์ดแต่งงานยังไง ของรับไหว้ต้องให้ใครบ้าง แต่ก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดติดตาม Manita Wedding ได้ทุกช่องทางเลยนะคะ กลับมาอีกแล้วกับรายการคำถามคำตอบนะคะ ของคู่บ่าวสาวที่มีคำถามเกี่ยวกับการจัดงานแต่งงานหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับงานแต่งงานนะคะ วันนี้นิวจะมาพูดคุยกัน แล้วก็หยิบคำถามที่คู่บ่าวสาวถามกันเข้ามา เดี๋ยวมาลองดูกันว่ามีคำถามอะไรกันบ้างค่ะ คำถามแรกก็มีคนถามเข้ามาว่าในการ์ดแต่งงานจำเป็นที่จะต้องใส่ชื่อผู้ใหญ่ของเจ้าบ่าวหรือเจ้าสาวลงในการ์ดหรือเปล่า แล้วก็ไม่ใส่ได้ไหมนะคะ เอาจริงๆแล้วก็ต้องบอกว่ามันเหมือนเป็นธรรมเนียมด้วยอย่างหนึ่งที่มีการต้องใส่ชื่อผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นชื่อคุณพ่อคุณแม่หรือว่าชื่อญาติผู้ใหญ่ที่เรานับถือจะใส่ลงไปในการ์ดอีกอย่างหนึ่งค่ะ จะทำให้เวลาที่คุณพ่อคุณแม่ไปเชิญแขกที่อ่านรายชื่อก็จะเข้าใจว่านี้คือลูกสาวของใครนี่คือลูกชายของใครก็จะเป็นอีกข้อมูลสำคัญค่ะที่ทำให้แขกของเราทราบถึงญาติผู้ใหญ่ของเราด้วย แต่ในปัจจุบันเนื่องจากบางงานแต่งงานจะมีความเป็นกันเอง อาจจะมีการเชิญเพื่อนๆเป็นหลักนะคะ ถ้าการแต่งงานสไตล์นี้ก็อาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องใส่ชื่อผู้ใหญ่ลงในการ์ดแต่งงานก็ได้ค่ะ ข้อ 2 เป็นคำถามเกี่ยวกับในเรื่องการจดทะเบียนสมรสค่ะว่าถ้าจัดงานแต่งงานแล้วจำเป็นต้องจดทะเบียนสมรสไหมหรือว่าจดทะเบียนสมรสก่อนจัดงานแต่งงานได้ไหมถ้าเป็นประเด็นนี้นิวก็จะอยากจะแยกให้เห็นให้ชัดค่ะ การจดทะเบียนสมรสก็เรื่องนึงส่วนการจัดงานแต่งงานก็อีกเรื่องนึงค่ะ การจดทะเบียนสมรสมันก็จะทำให้เราได้สิทธิพิเศษต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการกู้ร่วมนะคะ ถ้าจำเป็นต้องกู้ซื้อบ้านหรือว่าซื้อของอะไรร่วมกัน แล้วก็รวมถึงการเดินทางไปต่างประเทศก็อาจจะสะดวกสบายง่ายขึ้นในเรื่องของการทำเอกสารด้วยค่ะ แต่ว่าถ้าในเรื่องของการจัดงานแต่งงานจริงๆแล้วเราจัดงานแต่งงานก็คือเพื่อให้เพื่อนๆคนรู้จักญาติพี่น้องของเราร่วมแสดงความยินดีกับเรา แล้วก็เหมือนเป็นการประกาศให้ทุกคนรับรู้ค่ะว่าเราเป็นสามีภรรยากันแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วบางคู่ก็อาจจะจดทะเบียนสมรสแต่ว่าไม่ได้จัดงานแต่งงานก็ทำได้เหมือนกันค่ะ หรือว่าบางคู่จะจัดงานแต่งงาน แต่ว่าไม่จดทะเบียนสมรสก็ทำได้เช่นกันก็ขึ้นกับคู่ของเราก็อาจจะต้องลองพูดคุยแล้วก็ปรึกษากันค่ะ การจดทะเบียนสมรสมันก็เป็นเรื่องของทางกฎหมาย ซึ่งมันก็มีข้อดีอย่างเช่น ถ้าเกิดเรามีลูกด้วยกันลูกที่เกิดมาก็จะได้รับการรับรองสิทธิ์โดยอัตโนมัติค่ะแล้วก็ยังมีสิทธิ์ในการลดหย่อนภาษีด้วยนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีอีกข้อหนึ่งก็จะมีสิทธิ์ในการฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายอะไรต่างๆ หรือแม้แต่กรณีที่มีชู้เกิดขึ้น ซึ่งก็คงไม่มีใครอยากให้เกิด ก็สามารถฟ้องร้องได้ด้วยแล้วก็อาจจะมีข้อดีอื่นๆอีกมากมายด้วยค่ะ สำหรับข้อที่ 3 นะคะ ก็เป็นคำถามเกี่ยวกับว่าเป็น LGBTQ+ แล้วถ้าทำการ์ดแต่งงานมีข้อกำหนดอะไรไหม หรือว่าจะต้องใส่ข้อมูลยังไงบ้าง ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอร่วมเฉลิมฉลอง Pride Month ในเดือนมิถุนายนนี้ด้วยนะคะ ส่วนคำถามที่ว่าเอ๊ะแล้วในการ์ดแต่งงานจะต้องเขียนยังไง อย่างแรกเลย เราก็มักจะไม่ใส่คำนำหน้าชื่อนะคะ ก็จะไม่ใส่คำว่านายหรือว่าคำว่านางสาวสำหรับชื่อญาติผู้ใหญ่ที่อยู่ในการ์ดแต่งงาน เราก็จะไม่ใส่คำนำหน้าชื่อเช่นกัน เพื่อเป็นการให้เกียรติความรักที่หลากหลายทางเพศ โดยไม่มีข้อกำหนดมาคั่นกลาง เท่านี้ก็เป็นการ์ดแต่งงานที่สมบูรณ์แบบแล้วค่ะ และข้อ 4 ก็มีคำถามว่า เอ๊ะแล้วของรับไหว้จะต้องให้ใครบ้าง แล้วเอาไปใช้ตอนไหน ของรับไหว้เราก็จะใช้ในพิธีรับไหว้ผู้ใหญ่นะคะสำหรับงานที่เป็นพิธีไทย แล้วก็ถ้าเป็นพิธีจีนก็คือจะอยู่ในพิธียกน้ำชานั่นเอง แล้วถ้าถามว่าจะต้องให้ใครบ้างนะคะ ก็จะเป็นญาติผู้ใหญ่ของเราโดยที่จะเรียงตามลำดับอาวุโสลำดับแรกเลยก็คือปู่ย่าตายาย ก็คือคนที่มีอาวุโสมากที่สุดในตระกูลของเรานั่นเอง และลำดับที่2ค่ะ ก็คือคุณพ่อคุณแม่ของคู่บ่าวสาว ซึ่งก็เป็นบุคคลที่สำคัญที่สุดของคู่บ่าวสาว ถัดมาก็จะเป็นลุงป้าน้าอานะคะ ก็คือญาติพี่น้องในสายตรงของคุณพ่อคุณแม่ จากนั้นก็จะเป็นญาติพี่น้องของคู่บ่าวสาว และสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นแขกผู้ใหญ่ที่คู่บ่าวสาวนับถือ เราก็สามารถเชิญเข้ามาร่วมในพิธีรับไหว้นี้ได้เช่นกัน ส่วนจำนวนของรับไหว้นะคะ เราก็ต้องดูตามจำนวนว่าจะมีแขกผู้ใหญ่กี่ท่านที่จะมาร่วมในพิธีรับไหว้หรือว่าในพิธียกน้ำชาของเรา โดยที่จำนวนของรับไหว้ก็จะสามารถให้ 1 ชิ้นต่อ 1 คู่นะคะ หรือว่า 1 ชิ้นต่อ 1 คนก็ได้ อันนี้ก็จะขึ้นกับความเหมาะสมด้วยค่ะ แต่ยังไงก็แนะนำว่าอาจจะต้องมีจำนวนที่เผื่อเอาไว้ก่อน เผื่อว่าเรามีจำนวนแขกผู้ใหญ่ที่เพิ่มเข้ามาในงานด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับคำถามที่ลิสมาตอบในวันนี้ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคู่บ่าวสาว ส่วนถ้าใครยังมีคำถามในใจหรือข้อสงสัยเพิ่มเติม ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้เลย แล้วถ้าใครชอบเนื้อหาเกี่ยวกับงานแต่งงานแบบนี้ ก็อย่าลืมกดติดตาม Manita Wedding ได้ทุกช่องทางเลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ